สวัสดีครับท่านผู้ชมสำหรับ EP นี้เฮาอยู่กันที่บ้านแม่ครูสุมณฑาธาตุทองครับผมเดี๋ยวเฮาไปนั่งสัมภาษณ์ไปนั่งเว้าไปนั่งพูดคุยกับคุณแม่สุมณฑาครับผมว่าความเป็นไปเป็นมาของเส้นทางหมอลำกลอนของคุณแม่เป็นมาจั่งใดแหน่ครับผมตอนนี้เฮาอยู่กับคุณแม่สุมณฑาธาตุทองครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่สุมณฑาธาตุทองค่ะ มื้อนี้ฝ่ายลูกฝ่ายเต้ามาขอสัมภาษณ์แม่เรื่องหยังน้อ
อยากสิถามความเป็นมาเป็นไปของการก่อตั้งสำนักงานหมอลำของคุณแม่ครับผมกว่าสิได้มาเป็นหมอลำที่มีชื่อเสียงของเมืองอุดรนี่ว่าตั้งมาโดนไปความเป็นมาเป็นไปจั่งใดครับผมเชิญคุณแม่ให้รายละเอียดครับผม
ก่อนเดินแต่ก่อนเนาะแม่ก็มาเรียนรำนำครูบาอาจารย์อยู่ในจังหวัดอุดรธานี ตอนนั้นอายุประมาณ10กว่าปีประมาณ10ออกป.4น่ะออกป.4เพราะว่าแม่เรียนรำเรียนจบป .4 ออกป.4
ครับผม
ปั๊บก็มาเรียนรำนำครูบาอาจารย์อยู่ ในเมืองอุดรนี่ล่ะข้างวัดมัชชิมวาสนำอาจารย์สำนวนชัยชนะ อาจารย์บุญกองซ่อนไส้
ครับผม
มีครูบาอาจารย์คนเดียวคืออาจารย์สำนวนชัยชนะ แม่ครูก็มาอยู่หันประมาณ
ตั้งแต่อายุแม่ประมาณเท่าไหร่ครับผม
แม่จบป.4 มาเรียนรำมาเลี้ยงน้องเพราะว่าครูบาอาจารย์แต่ก่อนสิให้เลี้ยงน้อง
ครับผม
แล้วยามนาเข้า พรรษาจั่งซี้ล่ะลูกบ่มีงานเพิ่นก็สิพาไปเฮ็ดนา
คุณแม่มองมาทางกล้องหน่อยจ้ะ
ไปดำนาเฮ็ดนา
ครับผม
ส่วนมากสมัยก่อนสิเฮ็ดนา เลี้ยงน้องช่วยพ่อครูแม่ครูนะแต่ตอนนั้นประมาณแม่อายุประมาณ10กว่าขวบนี่ล่ะ
ครับ
10กว่าปีแต่ว่าก็ เที่ยวไปเที่ยวมาน่ะลูกเพราะว่าสมัยก่อนมันเป็นคนทุกข์มันเป็นคนต้องหาเช้ากินค่ำจั่งซี้น่ะลูกคันมื้อใดว่างแม่ก็เข้ามาหาแม่ครูพ่อครู
ครับผม แล้วบ้านเกิดเมืองนอนแม่เป็นคนทางใดครับผม
บ้านเกิดแต่ก่อนแม่เกิดอยู่ บ้านดอนแก้วตำบลธาตุอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี บ้านเกิดแต่ว่าไปใหญ่อยู่ทั้ง พุ่นน่ะทั้งตำบลวังหลวงบ้านหนองควายตำบลวังหลวงอำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคายไปใหญ่เป็นสาวอยู่พุ่นแต่ว่าเข้าโรงเรียนนี่เข้าอยู่ทั้งบ้านสังซาบ้านดอนแก้วบ้านเก่าบ้านของพ่อของแม่แต่ก่อนเพิ่นเอิ้นว่าไทครัวน่ะลูก ไทครัว ไทครัวย้ายบ้านพ่อแม่มีลูกมีน้องหลายคน ก็เลยย้ายไปอยู่พุ่น ก็เที่ยวมาหา แม่ก็เที่ยวมาหาครูบาอาจารย์ตลอด จนว่า ใหญ่จนว่าได้แต่งงานจนว่า มีชื่อมีเสียงก็อยู่ข้างวัดมัชฌิมวาสตลอดเลยบ่เคยเปลี่ยนแปลง
แม่ลำตั้งแต่จบป.4 เลยว่า
เรียนรำคือจบป.4
แต่ว่าคันตอนที่แม่ได้ลำแท้ๆหาเงินได้ เที่ยแรกของการเป็นหมอลำนี่ แม่จำได้บ่ครับว่า
ตอนนั้นแม่ประมาณอายุ10 18 17 18 17 18ปีประมาณนั้นล่ะค่ะประมาณนั้น
18 เนาะ ค่าตัวครั้งแรกในชีวิตที่แม่ได้รับนี่เท่าใดครับผม
ค่าตัวครั้งแรกในชีวิตแม่ได้รับคือ50 บาท
50 บาทครับ
50 บาทเขาเจ้าจ้าง500คือหมอแคนนี่สิจ้างหมอแคนนี่สิ เฮาจ้างประมาณ150หรือ200 ค่ารถเหลือหยังก็สิเหลือผู้ละ50 บาทจั่งซี้ล่ะค่ะลูกประมาณนี้
ครับผม ก็แล้วแต่อัน
แล้วแต่เจ้าภาพส่วนมากสิได้แค่นี้ล่ะได้500 400 500 1,000 1,500ก็ได้หลายแล้ว
แต่ว่าอันค่าจ้างแต่กี้ก็ถือว่าอัน หลายถือว่าหลายเนาะครับ
หลายเพราะว่าเป็นลำแคนลำ
เงินมันเป็นค่าเนาะครับผม
สมัยแต่กี้ จ้ะ ตั้งแต่50 40 กว่าปีเนาะลูกตั้งแต่40
แล้วเป็นความเป็นมาจั่งใดครับจั่งค่อย จากการเป็นหมอลำจากการเป็นลูกศิษย์ลูกหาของครูบาอาจารย์แล้วจั่งใดจั่งค่อยได้กลับมาเปิดสำนักงานหมอลำมีลูกศิษย์ลูกหามากกว่า200คน
ก็ตอนนั้นแม่ประมาณอายุ20กว่าปี อายุประมาณ20 26 27นี่ล่ะแม่ได้เปิดสำนักงาน พอแม่แต่งงานอายุหลาย พอเลี้ยงน้องหลายคนแม่เสียพ.ศ. 2528แม่ก็เลยเอาน้องเข้ามาอยู่ในสำนักงานในเมืองอุดร มาตั้งสำนักงานมาเช่าบ้านอยู่นะลูกสมัยนั้นเช่าบ้านประมาณ600 บาท อยู่ข้างวัดมัชฌิมวาสแล้วก็เอาน้องมาเลี้ยงพอแม่เสียก็เอาน้องเข้ามาเป็นหมอลำอยู่ข้างวัดมัชฌิมวาสนั่นล่ะ เขาไปเขามากะ มีบุญแน่คือแม่เป็นคนมักเฮ็ดบุญ มักกินมักทานมักเข้าวัดมักนั่งสมาธิมักสวดมนต์แม่สิขอตลอดว่าขอให้แม่มีบ้านอยู่ข้างวัดมัชฌิมวาสแม่ขอปู่นาคตลอดว่าอยากได้ที่อยู่ข้างวัดมัชฌิมวาส
ครับผม
เป็นสำนักงานของตัวเอง
ครับผม
เดี๋ยวนี้แม่ก็สำเร็จ
คือคุณแม่ได้มีบ้านมีสำนักงานตั้งอยู่ข้างวัดมัชฌิมาวาส
แล้ว
ดังความประสงค์ของ
ของแม่ที่อธิษฐานไว้แม่อธิษฐานกับปู่นาคตลอดว่าขอที่ข้างวัดมัชฌิมวาสขอที่เป็นสำนักงานหมอลำแล้วแม่ก็สิได้เลี้ยงลูกศิษย์ลูกหาแม่ก็สิได้แบ่งบุญให้ลูกให้เต้าแม่ก็สิได้แบ่งบุญให้ลูกที่มักหมอลำคือแม่เนี่ย
แม่อีหลีเนาะครับ
ลูกศิษย์เนี่ยได้พึ่งได้อิงจังซี้นะลูกแม่อธิษฐานตลอด
เจ้าภาพเพิ่นสนอกสนใจได้รับความนิยมชมชอบมากที่สุดนี่ สมัยปีพ.ศ.ใดครับแม่
ตอนนั้นแม่ประมาณพ.ศ. 30กว่านี่แหละลูกก็ช่วงไหนแต่เพราะมันแม่อายุประมาณ29ปีแม่สิมีชื่อเสียงอายุ29ปี29ปี30ปีแม่สิ ตั้งโตได้เลยแม่สิมีตอนนั้นเฮาเช่าบ้านเฮาก็สิมีรถขี่จังซี้น่ะลูกสิมีรถขี่สิมีอันเครื่องเสียงของเจ้าของ
ครับผม ก็ เว้าง่ายๆกัน
29 30
ภาษาบ้านเฮาเพิ่นก็ว่า เริ่มอัน ลืมตาอ้าปากได้แล้วแน่เนาะครับผม
อาปากได้ จ้ะแม่สิช่วงอายุ 29 30 31 32 33เป็นนี้แม่ก็ตั้งโตมาตลอด
พอมีพอกินแน่บัดนี้
แม่สิเป็นคนที่อดทน อดทนคือประหยัด แม่สิประหยัดที่สุดปลาทูเข่งเดียวจังซี้แม่สิ ป่นได้2มื้อแม่สิคนประหยัดแต่ก่อนสิประหยัดมากแล้วก็ สิเป็นคนเฮ็ดบุญตลอดการบุญนี่มันสิบ่เคยขาด บ่ว่าไปลำแม่สิคันบ่ได้ทำบุญแม่สิบ่ออกจากบ้านเจ้าภาพนี่คือนิสัยของแม่ เป็นคนที่ทำบุญตลอดมา บ่เคยว่าสิบ่ทำแล้วก็สิบ่เคยมักสิบ่อธิษฐานจิตว่าอยากได้หยังแม่สิอยากได้รถแม่ก็ว่าอยากได้รถอยากได้รถตู้แม่ก็สิว่ารถตู้อยากได้รถเก๋งแม่ก็อยากนั่งรถเก๋งอยากได้สำนักงานแม่ก็อธิษฐานตลอดแม่บ่มีหนองมองสิเพิ่ง
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็
สิเพิ่งคือเพิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อาจสิเป็นบุญบารมีที่แม่ได้สร้างสมไว้เนาะไปรำพร้อมทำบุญพร้อมก็ถือว่าเป็นหมอลำสายบุญครอบครัวแม่นี่มีพี่มีน้องมีลูกมีเต้าจักคนครับผม
ครอบครัวของแม่มีทั้งหมด10คนมี10คนแม่เป็นคนที่สองที่มีอาชีพคนเดียว เอื้อยใหญ่ก็บ่มีอาชีพแม่เอื้อยใหญ่ก็ทำมา ทำสวนธรรมดา แต่ว่าต่อจากแม่ลงมานั่นสิมีนำกันอีก9คนคือกับแม่ แม่สิมีอาชีพคือเป็นหมอลำของแม่คนเดียวที่จะเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องได้ แม่ก็ทำสำเร็จ พ่อแม่ตอนนั้นน้องคนที่10 <coughs> น้องคนที่10อายุแค่6ขวบ แม่เอาน้องมาเลี้ยงมาหยังก็จนว่า ตอนนี้คนที่10ตอนนี้คนที่10ของแม่อายุ41 42ปีแล้วน้องสาวล่ะ ก็สำเร็จ มีกินมีอยากมีกินมีทานกันเกือบทุกคนนะ สวดมนต์ไหว้พระเป็นเกือบทุกคน
ครับผม แล้ว ได้ข่าวว่าคุณแม่นี่เป็นหมอลำสายบุญทำบุญสุนทานบ่ว่า สิมีงานน้อยงานใหญ่หรือว่าแม้แต่ขณะนี้ช่วงนี้โรคโควิด -19 ก็ได้เห็นข่าวแหน่ได้
19จ้ะ
พ้อทางโซเชียล Facebook ของลูกศิษย์ลูกหาหรือบ่ว่าสิเป็น
อืม
Facebook ของทางอาจารย์แม่สุมณฑาแหน่ว่าได้บริจาคอาหาร ช่วยเหลือพี่น้อง ก็หลายเทื่ออยู่ก็เลยอยากสิสัมภาษณ์ว่าความเป็นไปเป็นมานี่ เป็นจั่งใดแหน่ครับผมว่าผู้ใดร่วมทำบุญสายบุญจั่งใดแหน่
แม่เป็นคนนั่งสมาธิ แม่สิคันแม่อยากเฮ็ดหยังแม่สิคือขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์คืออันโควิด-19 นี้กัน แม่สิเข้าห้องพระตลอดว่าขอให้แม่ได้ซอยคนที่ตกยากลำบากโรคโควิด-19 เนี่ยให้แม่มีส่วนหนึ่งที่ได้แบ่งได้ปัน แม่ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ สำเร็จคือน้องที่อยู่ประเทศเบลเยียม นายานั่นล่ะนาเล็กนั่นล่ะ นาเล็กธนัจทิพย์ธาตุทองน้องสาวผู้นี้ก็เคย ทำ มาค้าขึ้นตลอดมาเพราะว่าน้องก็เป็นสายบุญด้วยกันเป็นสายสะพานใหญ่
ครับผม
ซอยมาแล้วก็ลูกชายที่อยู่ประเทศออสเตรเลียคือน้องโชคกับน้องชายชื่อวุฒนาธาตุทองน้องชายหลาน้องชายผู้หลาก็อยู่ประเทศออสเตรเลียที่แม่ได้ส่งไปเรียนหนังสือส่งไปเป็น <coughs> ได้จบอยู่พุ่นแล้วก็ได้ทำงานทำการอยู่ประเทศออสเตรเลียมีน้องชายกับ
ครับผม
ลูกชายของแม่ พร้อมญาติธรรมทุกคนทั้งประเทศเบลเยียม ทั้งน้องสาวทั้ง อเมริกากะเอื้องนภาริชาติ น้องผู้นี้ก็มีบุญสายบุญใหญ่คือกันให้เอื้อยได้ทำบุญทำทานตลอดมาแล้วก็ซุ่มพี่น้องลูกหลานที่ไปทำงานเมืองนอก <coughs> ลูกหลานทั้งอโนไทยนายใจคงทั้งเอกราชทั้งเกาหลีแหน่แบ่งบุญมาให้แม่ได้ซอย พี่น้อง
คือทุกคนญาติพี่น้อง
ประสบ โควิด
ของอาจารย์แม่นี่คือ ว่าง่ายๆก็ถือเป็นท่อน้ำเลี้ยงบุญเลย
ลูกศิษย์ลูกหา
เพิ่นหาได้เพิ่นอยากทำบุญทำทานเพิ่นก็ส่งผ่านคุณแม่
จ้ะ
อาจารย์แม่สุมณฑาแม่ก็ได้มาแจกมาจ่าย
ได้มาแจกมาแบ่งทุกตลอด
ก็ถือว่าได้บุญร่วมกันเนาะครับแม่
บุญร่วมกันลูกศิษย์ลูกหาก็มีแต่ผู้ดีๆมีแต่ผู้ใจบุญนำกันกับแม่มีสายบุญนำกันกับแม่ทุกคนแม่ก็ขอขอบคุณ เจ้าภาพทุกท่านเด้อพร้อมด้วยน้องนุ่งพร้อมลูกศิษย์ลูกหาก็ดี การที่แม่ทำบุญครั้งนี้ บารมีที่เกิดขึ้นก็ขอให้ลูกศิษย์ลูกหาพร้อมน้องพร้อมญาติธรรม ที่แบ่งบุญนำแม่ครั้งนี้ให้เจริญรุ่งเรืองกินอย่าบกจกอย่าเบิดทุกคนเด้อขอบคุณหลายๆสาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ดี
สาธุครับผม ขอถามอาจารย์แม่แล้วครับว่า จากที่ว่ามื้อเปิดสำนักงานมาฮอดซุมื้อนี้มีลูกศิษย์ลูกหาที่เขามาเรียนหรือสนอกสนใจทางด้านหมอลำมาเรียนกับแม่นี่ประมาณ ลูกศิษย์ประมาณจักคนครับผม
บ่หลายหลาย แม่นับลางเทื่อก็จื่อลูกฮอดสิบ่ได้เพราะว่าแม่เป็นคนที่ <coughs> ปล่อยวางคือแม่เป็นคนที่ให้ คำว่าให้ก็คือ ให้ลูก ทุกคนที่เขามาหาแม่สิให้น้อยแม่ก็ให้ให้น้อยก็ได้ให้หลายก็ได้แล้วแต่ลูกสิรับแต่ที่จริงของแม่คือแม่ให้ตลอดชีวิตที่แม่มีชีวิตอยู่ลูกเต้าสิจากแม่ไปว่าโอ๊ยบ่ไปหาแม่ดอกบ่มีเงินบ่มีทองอย่ามาจั่งซั้นเด้อให้พากันคิดว่าแม่ครูยังรอลูกๆตลอด แม่ครูยังรอ ให้ลูกตลอดบ่ว่าให้ความรู้ว่าให้หยังก็ตามที่ลูกตกทุกข์ได้ยากหยังมาหาแม่ได้อันใดที่แม่ซอยได้คือแม่ต้องซอยอันใดที่แม่ให้ลูกได้แม่สิให้ อย่าคิดว่าแม่สิบ่ให้แม่คิดฮอดลูกๆตลอด แต่ว่าซุมที่ลูกไปแล้วคิดว่าโอ๊ยบ่มีเงินบ่ไปหาแม่ดอกอย่าคิดเซาคิด แม่ฮักลูกทุกคน แม่ครูให้ลูกทุกคนแม่นแม่
คำว่าครูบาอาจารย์ก็เป็นผู้ประสิทธิ์ประสาทเป็นผู้ให้ตลอด
ให้ตลอดแม่นแม่สิบ่ให้โดยตรงแม่ก็ให้โดยทางอ้อมไม่ทางอ้อมไม่ให้หยังไม่ให้คือแม่นั่งสมาธิให้ลูกตลอดแม่สิบอกว่าลูกศิษย์ที่มาหาแม่ทุกคนให้อยู่ดีมีแรงให้เป็นคนดีให้มีกินให้มีทานแม่สิสวดมนต์ไหว้พระคือให้ลูกๆทุกคนตลอด บ่เคยเปลี่ยนแปลงบ่เคยเปลี่ยนแปลง
แล้วทางอาจารย์สุมณฑาธาตุทองนี่อยากสิบอกอิหยังกับวัยรุ่นหรือ เยาวชนรุ่นใหม่ที่อยากสิเข้ามาเรียนร้องเรียนรำหรืออยากมาฝากตัวเป็นลูกศิษย์ลูกหาทาง อาจารย์แม่นะครับผม
กับฝ่ายลูกศิษย์ที่อยากมาหาแม่ เว้าเรื่องเงินค่าครูหยังก็ตามค่าครูนี่มันก็มีแน่นั่นล่ะ เว้าไปซั่นล่ะแม่ก็ได้เรื่องค่าครูแม่นลูกสิให้น้อยหรือให้หลายแม่ก็บ่ได้คิดดอกแต่ว่าค่าครูอยากให้ลูกเต้าเป็นใจว่า คันมาหาแม่คันเรียนซื่อๆเอาซื่อๆบางครั้งก็ว่าโอ๊ยไปเอายามใดก็ได้ <coughs> แม่เพิ่นให้ตลอด ก็ให้อยู่ดอกลูกตลอดแต่ว่ามันบ่ขยัน มีเท่าใดก็ให้แม่กินแม่ทานไปซั่นล่ะลูกๆก็ได้ แม่บ่ได้ว่าดอกคำว่าลูกให้แม่แม่สิสวดมนต์ตลอดว่าลูกศิษย์เจ้าเงินมาให้แม่ทุกบาททุกสตางค์ให้ลูกเต้าเจริญให้ลูกแม่มีกินมีอยากให้ลูกแม่มีงานมีเงินตลอดแม่สิบ่เคยว่าเอาของลูกๆมาแล้วสิบ่เคยว่าเอามาซื่อๆน่ะเพราะว่าแม่สิเวลาแม่ไปทานไปวัดทำบุญแม่ก็สิสวดแม่ก็สิอธิษฐานให้ลูกๆศิษย์ของแม่ให้ลูกหลานที่ ให้เจริญตลอดให้มีบุญมีคุณตลอดให้ลูกรวยตลอดให้ลูกมีงานตลอดทุกคนบ่เคยเปลี่ยนแปลงมาโลดมาหาแม่เลยมาลองเบิ่งว่าแม่สิ เป็นจั่งใดแม่สิเห็นแก่เงินคักติบ่ถามเอาเงินนำลูกตลอดอยู่บ่ ก็ลองเบิ่งสินะ
ก็ต้องลองมาเบิ่งเนาะครับว่าสิเป็นคือจั่งเพิ่นว่าบ่นี่คุณแม่สามารถ
ลองมาเบิ่งค่ะ เพิ่นว่าบ่
เป็นอาจารย์ระดับปรมาจารย์ของภาคอีสานเลยก็ว่าได้ทางจังหวัดอุดรเนาะครับผม บัดนี้สุดท้ายนี้อยากสิ ทางอาจารย์สุมณฑาอยากจะฝากถึงเจ้าภาพเก่าเจ้าภาพใหม่หรือว่าแฟนคลับ FC ที่ได้ติดตามทางเฟซทางไลฟ์สดของ สำนักงานของอาจารย์สุมณฑานี่ คันเพิ่นอยากจ้างอยากติดต่อนี่สามารถติดต่อว่าจ้างหรือเขามาหาแม่ได้จั่งใดครับผม
เว้าเรื่องแม่นี่บ่ที่เป็นหมอลำแม่บ่ได้เป็นหมอลำเพื่อว่าสิเอาเงินค่าจ้างอย่างเดียว แม่เป็นเพื่อว่า มาหาแม่เบิ่งบ่มีไผได้ย่างออก ทุกคนมีเงินน้อยมีหลายมีน้อยแม่ก็ลำให้น้อยมีหลายแม่ก็ลำให้หลาย อย่าว่าเด้อฝ่ายเจ้าภาพก็ดีทุกคนก็ดีแม่ครูสุมณฑาธาตุทองนี่พร้อมที่สิรับใช้พี่น้องทุกคนทุกท่าน ลูกศิษย์ลูกหาก็มีหลายคนมีหลายคือเนื้อผ้าคือเสื้อผ้านี่ล่ะ มีทุกราคามีลำซิ่งลำสตริงลำแคนลำประยุกต์แม่มีให้เบิดทุกคน
มีน้อยมีหลายก็ได้เข้ามาหากันครับผม
มีน้อยแม่ก็ซอยคือเก่า บ่มีแม่ก็ซอยสมมุติว่ามื้อนี้ไปทำบุญแม่ก็ไปลำในแม่มนต์ท่านเสียงแม่ก็ไปแต่ขอว่ามาฮอดแม่ เงินทองหาได้น้ำใจหายาก แม่บ่เคยแบ่งบ่เคยปันบ่เคยว่าผู้นั้นทุกข์ผู้นี้มีอยากให้แม่มนต์แม่สุมณฑาไปซอยงานก็มาเลยเด้อบ่มีเงินก็มาว่าแม่สิซอยได้บ่ ตัวแม่พร้อมที่สิเป็น เป็นอิหยังเขาเอิ้นว่าหยังซอยรับใช้พี่น้องรับใช้พี่น้องทุกท่านทุกคนค่ะ
แล้วก็ฝากหมายเลขโทรศัพท์หรือว่าผู้ใดอันบ้านอันไกลอยู่ต่างจังหวัดหรือไกลบ่สะดวกมานี่ก็สามารถติดต่อมาทางเบอร์โทรศัพท์ได้ก่อนครับผมทางหมายเลขใดครับผม
การผู้ใดอยาก ติดต่อ นำแม่สุมณฑากับเบอร์โทร 0819648262 เด้อ 0819648262 เบอร์นี้ตั้งแต่แม่ครู มีเบอร์โทรศัพท์บ่เคยเปลี่ยนจักเทื่อ
ครับผมและสำหรับ
มีเบอร์นี้เบอร์
เจ้าภาพ รุ่นใหม่ที่ว่าใช้ Facebook ใช้โทรศัพท์เนาะที่เพิ่นสามารถเชื่อมต่อกันกับโลกโซเชียลได้ก็
จ้ะ จ้ะก็เชื่อม
สามารถติดต่อ inbox มาสอบถามปรึกษาทาง
inbox สอบถามได้
Facebook ข
เฟซบุ๊กของ นี่ล่ะ
องอาจารย์แม่สุมณฑาธาตุทองครับผม
อาจารย์แม่สุมณฑาธาตุทองค่ะ
เจ้าภาพเก่าเจ้าภาพใหม่หรือผู้ใดที่สนใจนี่ อยากมาฮอดจอดถึง อยากมาหาแม่โดยตรง อยากมาเว้ามาคุยเจรจานี่ สามารถติดต่อเข้ามาหาแม่ได้ทางใดครับผม
ทางใดก็ได้เบิดทุกทางทาง Facebook ก็ได้ทางช่องของ ลูกๆนี่ก็ได้
แล้วคันเพิ่นเข้ามาในอุดรล่ะครับเพิ่นสิมา
เข้าอุดรก็มาข้างวัดมัชชิมาวาส สำนักงานคุณแม่สุมณฑาธาตุทอง เป็นตึกสีเขียว3ชั้นเด้อไปต้อนรับยศนาต้นตาลนั่นล่ะข้างวัดซอยหมอลำเผอิญว่าซอยหมอลำอยู่ทางเมืองอุดรธานี
อยู่หน้าต้นตาลเนาะครับเนาะ
ที่แม่สุมณฑาอยู่หันก็สอนลูกศิษย์อยู่หันใผอยากมาพักมาเช่านำแม่ก็มาได้แม่มีห้องให้ลูกให้เต้าเช่าให้ลูกให้เต้าบ่แม่นเช่าให้ลูกให้เต้าพักเช่า พักเช่าได้คือเก่าแม่มีสถานที่รับรองให้ลูกๆลูกศิษย์ลูกหาทุกคนที่เข้ามาหาแม่ได้ทุกคน
วันที่26มิถุนายนนี่ ทางสำนักงานของเฮาสิมีกิจกรรมหยังครับผม
วันที่26มิถุนาแม่สิเริ่มให้ลูกศิษย์ลูกหา มาลำประยุกต์แหน่มาลำแคนมาลำที่เจ้าภาพต้องการแบบใดนะคะเขียนมาส่งมา แม่สิได้
ผู้ใดอยากได้จั่งใดผู้ใดชื่นชอบจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาได้เด้อครับ
จัดเถิดอยากได้แบบใด จะคอมเมนต์เข้ามาแม่สิจัดให้ได้เบิดทุกแบบ
เพื่อให้เจ้าภาพบ่ได้ หายความคิดถึงซุมื้อนี้ก็สิมีแต่ไลฟ์สดหมอลำหมู่ไลฟ์สดหมอลำซิ่งแต่ว่าทางสำนักงานหมอลำสุมณฑาธาตุทองนี่ก็สิแหวกแนว
มีเบิด มีเบิดค่ะ
ก็สิเป็น ไลฟ์สดของวันที่26มิถุนายนนี่ก็สิเป็นไลฟ์สดหมอลำกลอนใส่แคน
ใส่แคนเต้าเดียว
แล้วก็สิ ใส่แคนเต้าเดียวครับผมแบบสมัยเก่าเลยแล้วก็สิมี
เก่าจ้ะ
ลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นวัยรุ่นรุ่นใหม่บ่ว่าสิเป็นผู้หญิงผู้ชายนี่ก็มอบเสียงเพลงเสียงลำแล้วแต่แฟนคลับผู้ใดมักไผมันก็
จ้ะ
สามารถติดตาม
ได้ค่ะได้
ทาง ช่อง PEN 1 Official ได้ครับผมหรืออีกหนึ่งช่องทางการรับชมคือ
จ้ะ
Facebook Live ของอาจารย์แม่สุมณฑาธาตุทองครับผม
จ้ะ
วันที่ 26 มิถุนายนนี้ เวลา 6 โมงเย็นเป็นต้นไปครับผมรอติดตามแล้วก็กดติดตามของทางช่อง PEN 1 Official ไว้ได้เลยครับสำหรับสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณอาจารย์แม่หลาย
จ้า
ๆ ครับผมขอบคุณหลาย
จ้ะ
ๆ ครับ
สวัสดีค่ะ